จุดเน้นที่ สี่ การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีอาคารสถานที่อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงเหมาะแก่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนมีการกำหนดมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยครบทุกด้าน ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ โรงเรียนมีการจัดอบรมให้ความรู้ มีจุดรับส่งนักเรียน มีครูเวรประจำวันกับดูแลความปลอดภัย รอรับและรอส่ง ภัยที่เกิดจากความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ความรู้ โดยการสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอน ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและทางจิตใจ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจให้แก่นักเรียน เช่น กิจกรรมเล่นกีฬาการออกกำลังกาย ดูแลเรื่องอาหารและน้ำดื่มแก่นักเรียน เน้นความสะอาดปลอดภัย มีการตรวจสุขภาพจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุ การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยมาตรการ สาม ป การจัดกิจกรรมเฝ้าระวังจุดเสี่ยงในสถานศึกษา จัดติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบโรงเรียน ติดตั้งถังดับเพลิง จัดทำป้ายสัญลักษณ์ ป้ายนิเทศเรื่องต่างๆ เพื่อให้ความรู้ มีการจัดอบรมให้ความรู้ในเรื่องภัยต่างๆ มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ หนี ซ่อน สู้ มีโครงการสถานศึกษาสีขาว ห้องเรียนสีขาว เหล่าใหญ่ห่างไกลยาเสพติด มีการกำกับติดและประเมินผล ด้วยการเยี่ยมบ้าน มีภาคีเครือข่าย มีรูปแบบในการบริหารจัดการความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา